พริกแกงเมืองกาญจน์ที่อร่อยและทำง่ายที่สุดเพียงแค่ฉีกซองนี้เลยค่ะ
ใครที่ชอบทำกับข้าวหรือทำกับข้าวไม่เก่ง กดบันทึกคลิปนี้ไว้ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้น้องสแตมอยู่ที่ร้านแดรกที่นี่จะเป็นร้านขายพริกแกงสำเร็จรูปที่มีพริกแกงให้เลือกถึง 9 อย่าง เป็นสินค้าของดีจังหวัดกาญบ้านเรา และที่สำคัญไม่ใส่สารกันบูดและผงชูรสด้วยค่ะ วิธีทำก็ง่ายมากค่ะ เพียงฉีกซอง ใส่แค่น้ำและวัตถุดิบที่เตรียมไว้ก็อร่อยเลย ขั้นตอนวิธีทำและส่วนวัตถุดิบมีบอกหน้าซอง หรือใครอยากดูเป็นคลิปสามารถสแกนหน้าซองได้เลยค่ะพริกแกงแดกมีให้เลือกถึง 9 อย่างเลย มีพริกแกงป่าพริกแกงเลียง อันนี้จะขายดีที่สุดค่ะ แล้วก็มีพริกแกงเผ็ดพริกแกงส้มพริกแกงมัสมั่นเครื่องแกงเขียวหวาน เครื่องแกงพะแนง เครื่องต้มยำรสแซ่บพริกแกงคั่ว วันนี้น้องสแตมก็จะมาทำให้ดูถึง 3 เมนูด้วยกันค่ะ เมนูแรกจะเป็นแกงป่า เป็นของขึ้นชื่อเมืองกาญเลยค่ะ วิธีทำเริ่มแรกใส่น้ำ300 มิลลิลิตร เสร็จแล้วใส่พริกแกงลงไป และตามด้วยเนื้อสัตว์รอให้สุก เสร็จแล้วใส่ผักได้เลย พอผักสุกโรยพริกและใบกะเพราแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ง่ายมาก เมนูต่อไปแกงเลียงกุ้งสด ขั้นตอนการทำก็ง่ายดูตามหน้าซองได้เลยค่ะ เมนูสุดท้ายเป็นแกงส้ม ใครทำกับข้าวจะรู้เลยค่ะ ว่าจะปรุงแกงส้มให้ครบ3รสเนี่ยยากมาก แต่น้องสแตมใส่แค่พริกแกงส้มของแดกเหมือนเดิมค่ะ ใส่หัวไชเท้ากับมะเขือเทศเคี่ยว 3 นาที เสร็จแล้วใส่ผักที่เหลือได้เลยค่ะ พอสุกก็ใส่กุ้งค่ะ พอกุ้งสุกยกลงรับประทานได้เลย
ได้ชิมรสชาติแล้วใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติที่แท้จริง ไม่ผ่านสารปรุงแต่งใดๆทั้งสิ้น
ที่สำคัญทำง่ายมาก เหมาะกับคนทำกับข้าวไม่เก่ง อยู่หอหรืออยู่ต่างประเทศค่ะ เก็บได้นานถึง 1 ปีเลย อยากให้ทุกคนได้ลองกันนะคะร้านจะเปิดตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น พิกัดร้านอยู่เยื้องปากทางเข้าหมู่บ้านพฤกษาการทาวน์อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ หรือใครสนใจสั่งซื้อออนไลน์ เดี๋ยวน้องสแตมใส่ไว้ให้ในคอมเมนต์นะคะ ใครอยากทำกับข้าวง่ายๆ อร่อยได้ภายใน 5 นาที หอมอร่อยถึงเครื่องแน่นอน น้องสแตม confirm